อืม ก็ยังไม่เสร็จ หอมยัง หอมยัง หอมยัง
เผ็ดก็เป็นแต่เผ็ดแท้ใครจะกินได้บ่
นี่แล้วพริกแกงเขาดีครับ พริกอืม ไปก็จะเป็นอะไรสูง แต่บ้านเรามีเยอะมีเป็นทุ่งเลย เลยคนเลย อืมให้ทานนะคุณผู้ชม
แล้ว
น้ำ อันนี้ก็อยู่ในน้ำนะ อยู่ในคลอง ที่นา
แต่มันปลอดสารพิษเลยนะ
ใส่พริกนิดนึง เราไม่มีพริกชี้ฟ้าใช้พริกขี้หนู พริกไทย
อืมร้อนที่รัก
อืม ทำไปวัดก็ได้นะ
อืม
อืม อืมหมดแล้ว อืม เสร็จกระบวนการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับ Lumyai อีกเช่นเคยค่ะทุกคน
ซ้ำนี่ละ
มื้อนี้นะคะทุกคน อ้ายชายนะคะสิพามาเฮ็ดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงหมูนะคะทุกคน
ก็ยังไม่
อ่า ใส่ผักบุ้งนะคะทุกคน ผักบุ้งนาเรานะคะ เพิ่นก็ได้นำกระทะผีสิงค่ะทุกคน <laughs> กระทะผีสิงออกมาอีกแล้วค่ะทุกคน กระทะผีสิงนะคะนี่ค่ะ นะคะ เราก็ตั้งน้ำมันแล้วก็
ครับ
เอาพริกแกงใส่นะคะ แล้วก็มาคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเนาะ แล้วก็เอาบักพริกใส่นิดหนึ่งนะคะ นะคะ เออ เฮ็ดไฟแรงๆนะคะทุกคน เราก็คั่วคั่วคั่วนะคะ คั่วพริกแกง นะคะ ให้หอมหอมเลยค่ะทุกคน
หอมยัง
อืม
Lumyai
กระทะผีสิงนี่เราเฮ็ดอาหารแซ่บแซ่บเด้อค่ะนี่กระทะผีสิงนี่ค่ะ <chuckles> เออนะคะ พอคั่วหอมได้ที่แล้วแม่นบ่คะ เราก็เอาหมูลงใส่เลยค่ะทุกคนนะคะ ช่วงนี้สิกินหมูนะคะทุกคน เราก็หาเมนูล่ะค่ะทุกคน เอ่อ เราก็เลยได้นี่ล่ะค่ะ วัตถุดิบที่เรามีเนาะค่ะเนาะ เออ เราก็เลยได้หมู อ่า มาผัดใส่พริกแกงค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ผักบุ้งนาคือเก่าค่ะทุกคน
หลายคน หลาย
ผักบุ้งนาเรา เออ ที่แม่เก็บมานะคะ
เผ็ดเลยไม่
เราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คั่วผัดนะคะ ผัดให้เข้ากัน ผัดจนหมูสุกเลยค่ะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เออ เพิ่นก็สิเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ
โอเค
พอผัดไปเรื่อยๆแล้วแม่นบ่คะนี่ค่ะ หมูก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมหอมค่ะทุกคน เพราะว่าพริกแกงนี่เพิ่นก็สินัวอยู่แล้วนะคะเนาะ อันนี้พริกแกงตลาดนะคะที่ซื้อมานะคะทุกคน เพิ่นก็มีรสชาติเค็มแหน่จักหน่อยแล้วนะคะ เราก็เติมแค่เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ
นี่ก็แกงที่ดีเผ็ดนะ
เพราะพริกแกงเพิ่นก็สินัวอยู่แล้วนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ให้เพิ่นแห้งๆหอมๆเลยค่ะ เออ อ้าย อ้ายชายนี่มักหลายค่ะทุกคนกระทะผีสิง <chuckles> เพิ่นตั้งฉายาให้ว่าเป็นกระทะผีสิงนะคะอันนี้ <chuckles>
ที่เคยเป็นประเทศได้
นะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะทุกคน
พริกแกงเผ็ดนะ
พอเราคั่วเรื่อยได้ที่แล้วแม่นบ่ค่ะ
อืม
กะว่าหมูสุกแล้วแม่นบ่คะทุกคนนี่ค่ะ อืม เราก็เอาน้ำนะคะทุกคน เอาน้ำหยอดใส่จักหน่อยนะคะ เออ บ่ต้องใส่หลายค่ะทุกคน เอาน้ำหยอดใส่แล้วก็เราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เออ ก็คือว่าแบบให้น้ำเพิ่นเดือดก็คือตุ๋นให้หมูเพิ่นแบบว่า อ่า เปื่อยจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิบ่ให้หมูเพิ่นหยาบนะคะทุกคน อืม นะคะ เห็นบ่คะ เออ เราก็ให้หมูแบบตุ๋นให้หมูเพิ่น ถ้าเราผัดแบบว่าหมูเพิ่น ให้ ให้หมูเพิ่นนิ่มจั่งซี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ท่าหม้อฟดนะคะทุกคน
ปรุงนะ
นี่ค่ะ หม้อก็เริ่มฟดแล้วนะคะทุกคน เราก็เอาน้ำตาลใส่ค่ะทุกคน เพิ่นสิออกมีรสหวานจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เอาน้ำตาล เอาน้ำปลา เอาซอสใส่น้อยน้อยนะคะ อ่า อย่าฟ้าวใส่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าคือจั่ง Lumyai ว่าล่ะค่ะ พริกแกงเพิ่นก็จะมีรสชาติแบบว่านัวเค็มอยู่แล้วนะคะทุกคน
อืม
เออ เราก็ใส่เทื่อละนิดเทื่อละหน่อย บ่ต้องใส่หลายค่ะทุกคน
หน่อย
นะคะ เออ รสดีใส่นิดหนึ่งนะคะ ที่สำคัญก็คือใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่รสดี
ชูรสใส่หรือยัง
รับจานอยู่
นะคะ อาจสิเอาผงชูรสใส่นิดหน่อยนะคะทุกคน
จาน
นะคะ ผงชูรสใส่นิดหน่อยนะคะ หรือว่าพระอาจารย์ค่ะ ลำไยเอิ้นพระอาจารย์เนาะค่ะ ผงชูรส <chuckles> เออ
อืม
นะคะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ
ให้มัน งวดกันนะ
พู้นล่ะค่ะทุกคน เราก็
เป็นหมูให้สุกกันนะ
ผัดเรื่อยๆนะคะ จนว่าให้น้ำเพิ่นเพิ่นงวด
อืมสุกแล้ว
ให้น้ำเพิ่นแห้งแหน่จักหน่อยพู้นล่ะค่ะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะเนาะ
ไม่กินเนื้อให้เปื่อยเลย
ใส่ไฟแรงๆเลยค่ะทุกคน เราก็ชิมเลยค่ะทุกคน
แล้วก็ชิม
เออ ชิมรสชิมชาติ
อ่าลืมใส่น้ำปลา
เออ คันชิม แซ่บไปนะคะ เราก็ปรุงรสตามใจชอบเราน่ะค่ะ แล้วแต่คนเนาะค่ะ บางคนก็มักแบบบ่ค่อยหวานคัก บางคนก็มักเอานัวๆเค็มๆแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ลำไยสิมักรสชาติแบบว่านัวแล้วก็หวานนิดหนึ่งนะคะทุกคน
อืม
เพิ่นสิกลมกล่อมมากเลยค่ะ
นี่
ผัดพริกแกงเนาะค่ะ อืม ค่ะ เอาน้ำตาลใส่อีกนิดหนึ่งค่ะทุกคน บ่ทันได้หวานแรงนะคะเนาะ เออ นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดอาหารแบบ
ใช่สี
ง่ายๆนะคะ อีสานบ้านเรานี่แหละค่ะทุกคน เราก็ดัดแปลงตาม ตามวัตถุดิบที่เรามีเนาะค่ะ
อืม
อันนี้
ก็เสร็จ
อันแบบว่าปกติแล้วเพิ่นก็สิใส่เครื่องหลายกว่านี้อยู่ค่ะแต่ว่า
อืม โอเคนะ
อันนี้เราเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะทุกคน
โอเค
ผัดพริกแกงเนาะ เออ ผัดพริกแกงก็สูตรไผสูตรมันนะคะทุกคน อันนี้คันไผมีใบบักกูดนะคะ ก็เอาใส่ก็ได้หรือหยังจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
ต้องถ่ายรูปโชว์นะ
แต่อันนี้ เราเฮ็ดตามวัตถุดิบนะคะที่เรามีนะคะ
อืม
เฮ็ดแบบพอเพียงนะคะ มีอิหยังก็ใส่ไปนะคะ
ไม่ใช่ไหม
นี่ค่ะ
เรา
พอเราชิมได้รสชาติแล้วแม่นบ่คะทุกคน
เราก็บ่ซื้อ
เราก็สิเอาผักบุ้งใส่ค่ะทุกคน
ของเป็นผู้เดียว
อืม
นะคะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่า อ่า ผัดให้เพิ่นแบบว่าแห้งๆแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ
เมนูที่ อันนี้จัดมา create จากผักบุ้ง
ให้หมูเพิ่นแบบว่าเปื่อยๆนะคะ
ผักบุ้งกับหมูเรามีเยอะ
พอเปื่อยพออิหยังเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยเอาผักบุ้งใส่ค่ะทุกคน
create
อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนานะคะ อือ ผักบุ้งนา
ไปเป็นหมูตุ๋น
ที่แม่เก็บมาแต่นาล่ะค่ะทุกคน ใกล้สิเบิดแล้ว เหลือ เหลืออีกล็อตหนึ่งค่ะทุกคน อีกล็อตหนึ่งก็สิเบิดนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ผักผีสิงน้ำตลอด
โอ๊ย
อืม
น่ากินเนาะค่ะทุกคน
อะไร
เรา
เออไฟแรงๆเลยค่ะ
แค่ไหน ไม่จะกี่ดาว น้ำเขาขออีกนิดนึง
นี่ค่ะ แต่ตอนน้ำเพิ่นงวดนี่ เราก็ต้องชิมอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ค่ะทุกคน
กินข้าวสวยร้อน
อืม
หรือว่าเราผัดผักบุ้งแล้ว
เป็ดอะไรสักใบไหม
เรา เราเอาผักบุ้งใส่แล้วเราก็ชิมอีกเทื่อหนึ่งก็ได้นะคะ กระทะผีสิงเราค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะหมู
อันนี้คือกระทะผีสิง กระทะในตำนานเนาะค่ะ <chuckles> เออ
สีดกันสีดถือ
สิบเตะกันมาแต่
เฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อค่ะกระทะนี่
โอ้ยสิบเยสิบ
แฮ่งเก่าแฮ่ง แฮ่งเฮ็ดแซ่บค่ะทุกคนเนาะ กระทะ เพราะเพิ่นผ่านนั้นผ่านนี้มานะคะ แฮ่งแซ่บค่ะทุกคน
สีน่ากลัวไหม
อืมสีน่ากิน
นี่ค่ะ เฮ็ดอาหารง่ายง่ายนะคะเราทำกับข้าวกินนี่ก็
อืม เริ่มงวดแล้ว
โอ๊ย แบบ
โอเคหมูก็น่าจะ
มีความสุขเนาะค่ะทุกคน
ไม่อยู่
เออเฮ็ดแบบอาหารตามใจปากเรานะคะ ลำไยกินข้าวได้หลายเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอเพิ่นงวดแล้วนะคะพออันนั้นแล้วเราก็เอาผักบุ้งใส่เลยค่ะทุกคน
ใส่ผักบุ้งนะ อืม
เอาผักบุ้งใส่นะคะ ผักบุ้งนาเรานี่ล่ะค่ะทุกคน ผักบุ้งนา ผักบุ้งอ่อนอ่อนนะคะ เออ
แต่ไม่เอาไปเยอะมันเป็นทุ่งเลย
มื้อเช้านี้ก็ลวกนะคะมื้อเช้านี้ลำไยลวกกินกับอ่าซุปบักเขือนะคะ
แต่จะพูดอีกเลย
แซ่บแซ่บเดี๋ยวลำไยสิ
ไปไม่ทันเขาบอกแล้วว่ารถปิกอัพ
เออ
ทำให้เบิ่งอยู่ค่ะทุกคน ลำไยถ่ายคลิปไว้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ด
ไปจอดตรงถนนนะเขาก็เอา เอา
บ่ทันได้ตัดต่อนะคะทุกคน
เอาไป เขาอาจจะทำถนนมาแล้วก็ได้
นี่ค่ะ
อ่า
เอาผักบุ้งนาใส่แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
คุณผู้ชม คนเลยคนเลย
ผัดให้เข้ากัน กลิ่นนี่หอมหอมค่ะทุกคน
น่าทานนะคุณผู้ชม
น่ากินนะ
จามแล้วจามอีกค่ะ <laughs> เออ
ถ้าเป็นหมูสามชั้นนะครับ
กลิ่นนี่จามแล้วจามอีกเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ
อันนี้อะไรนะผัดพริกแกง
เห็นบ่คะน่ากินบ่คะทุกคน
ผัดพริกแกงหมูใส่ผักบุ้ง
ใส่ผักบุ้ง
เป็นอิหยังที่เฮ็ดง่ายง่ายนะคะ อาหาร ทำง่ายง่ายสไตล์
ภาคกลางก็จะใช้
อ้ายชาย
ยอดใหญ่ผักบุ้งไทย
กับสไตล์ลำไยนะคะ
อยู่ในน้ำ อันนี้ก็อยู่ในน้ำนะ อยู่ในคลอง
เรามีอิหยังเราก็มาดัดแปลงเอาค่ะทุกคน
ขึ้นมา
แต่อันนี้มันปลอดสารพิษไง
เราบ่ต้องเฮ็ดตามสูตรก็ได้นะคะ เราก็เฮ็ดแหละเป็นเมนูอาหารอีสานบ้านบ้านเรานะคะ
คน
อืม มีวัตถุดิบอิหยังเราก็มาคิดว่า เออ เราสิเฮ็ดอิหยังดีน้อจั่งซี้น่ะค่ะ
ให้ชิม นิดนึงใส่นิดนึง
เราก็มาเฮ็ดตามวัตถุดิบ ตามวัตถุดิบท้องถิ่นที่เรามีจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน
ไหน
อืม
เค็มเอาหวานไหม
อันนี้ผักบุ้งเป็นผักบุ้งปลอดสาร
ประมาณนี้
หวานนิดนึง
พิษเนาะค่ะ ผักบุ้งนานะคะ
พอแล้ว
นี่ค่ะ ชิมอีกเทื่อหนึ่ง อ่า ขาดหวานนิดหน่อยนะคะ เติมหวาน
สุดท้ายเพิ่มสีสันใส่พริกนิดนึง
เติมหวานนิดนิดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เอ่อ บักพริกโรยหน้านะคะ บักพริกชี้ฟ้านะคะพริกขี้หนูนี่ล่ะค่ะทุกคน
เราไม่มีพริกชี้ฟ้าใช้พริกขี้หนู
เออ เอามาโรยหน้า
นะครับ
จักหน่อยหนึ่งนะคะ อ่า ชิมรสชิมชาติเรียบร้อยแล้วก็อันเป็นเสร็จพิธีค่ะทุกคน
โอเค
เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สนะคะ
เสร็จสิ้นกระบวนการ
แล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน มื้อนี้ค่ะ น่ากินบ่คะทุกคน
เอาอีลงไปนั่นสักก่อน เอาตัดไปสักก่อน
หอมหอมเลยค่ะ อันนี้กินกับข้าวจ้าวข้าวสวยเนาะค่ะนี่ค่ะ กินกับข้าวสวยแซ่บแซ่บเลยค่ะทุกคน
แล้วก็อืมตรงนี้
นะคะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ
โอเค
ให้คณะกรรมการเรากินค่ะทุกคน คณะกรรมการเราก็มี เอ่อ แม่ใหญ่นีกับพ่อใหญ่ชัยล่ะค่ะทุกคน <laughs> ก็
อืม
ให้คณะกรรมการกินนะคะ
มันไปวัดก็ได้
นี่ค่ะน่ากินมากค่ะทุกคน แต่อันนี้ลำไยจิผัดแล้วมันจะค่อนข้างมืดแหน่จักหน่อยน่ะค่ะ เพราะว่าอยู่เรือนมันไฟบ่ค่อยสว่างเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ น่ากินน่ากินค่ะทุกคน ผัดพริกแกงหมูใส่ผักบุ้งนะคะ ใส่ผักบุ้งนา
หมูอร่อย
อืม
เสร็จครับผม
ค่ะ
แต่พอเห็นโอ้มัน
น่ากินมากค่ะทุกคนเบิ่งเลยค่ะ
ปลาท้อง
อุ๊ย สุดยอดเลยค่ะทุกคน นะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย